ดีค่ะ Good morning ทุกๆคนทุกๆท่านชาว Facebook นะคะ อยู่ทางบ้านและอยู่ทางเดนมาร์ก วันนี้ทำอาหารเช้าให้บิ๊กบอสกินค่ะ ไม่ได้ทำอาหารเช้าเป็นเดือนแล้วค่ะแต่เมื่อยตื่นสายลุกออกจากที่นอนก็ไอ้11โมงเที่ยงค่ะ โอ้แต่เหตุงานเป็นกุ๊กนี่เบิดแฮงค่ะ เมื่อยหลายจับกระทะ มาแล้วคุณนะ
Det lille brød.
นี่ละโปยอาหารเช้ามีก็มีอะไรไข่กระทะบ้านเรา
Tomato brød.
Tomato โปยเพิ่นว่า <laughs> ไข่กระทะ หรืออมเมล็ดฝรั่งนะคะ แล้วก็พวกจูดพวกอะไรเนี่ย
Lille chili.
นม แล้วก็อันนี้ค่ะบิ๊กบอสจะได้มีแรงทำงานบิ๊กบอส working home Store project store
Right there on top of the moon,
Mange million บิ๊กบอสต้องใช้สมองเยอะ
sit and do nothing. I wish we were bold
เอาใจ บิ๊กบอสหน่อยเพราะว่าใกล้สิ้นเดือนแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีทิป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 
to just fly away. I don't wanna care.
<laughs> บิ๊กบอสจะได้
Just be here now, girl,
วางเงินทิปไว้เยอะๆค่ะ
alone.
ช่วยบิ๊ก บอสใช้เงิน
I'll be okay, miss you like an old friend and
ก่อน มาอยู่คนเดียวไม่มีลูกมีเต้าต้องมาช่วยบิ๊กบอสใช้เงินค่ะ
just scared now, thinking I should call up on
โอเค ฮาคิรี tomato คุณนะ
Lille chili på.
Good morning แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะร่ำร่ำรวยๆกัน ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะกาแฟต่างแดนแฟนเพจสวัสดีจ้า
Think it's odd how we always wait.